ปัญหาของการเกิดอุทกภัยมาจากหลายสาเหตุ ทั้งโดยทางธรรมชาติและเกิดจากฝีมือมนุษย์ ซึ่งอาจเกิดจากฝนตกหนักต่อเนื่องกันเป็นเวลานาน จึงทำให้ชาวนาหรือเกษตรกรเจอปัญหานี้แล้ว สร้างความเสียหายอย่างมากมาย จึงทำให้เราชาวนาหรือเกษตรกรต้องเรียนรู้เพื่อหาทางแก้ไขที่ยั่งยืน นั่นก็เกิดขึ้นได้ พร้อมเรียนรู้และปฏิบัติตามกับโครงการที่ชื่อว่า โคกหนองนานั่นเองครับ
ท่านผู้ชมครับในที่สุดผมก็มาถึงแล้วนะครับศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลที่จังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้วันนี้ผมนัดกับบุคคลที่เขาประสบความสำเร็จกับโครงการนี้เอาไว้ร้อยเอกมานิตคำดวงคุณลุงมานิตของเราอยู่ข้างในวันนี้ผมนัดเอาไว้แล้วเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคุณลุงพร้อมกันนี่มาแล้วคุณลุงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ก๊อฟโอ้โห
แหม
มาถึงจนได้นะมาร้อนๆดื่มน้ำสมุนไพรของ
ครับผม โอ้ขอบคุณมากครับ น้ำอะไรน้ำอะไร
อันนี้ผลิตภัณฑ์ของโคกหนองนาเราเอง เรียกน้ำอัญชันฮะอันนี้น้ำอัญชัน
อ๋อ น้ำอัญชัน เย็นเจี๊ยบเลย อย่าบอกนะว่าอัญชันปลูกข้างใน
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของเราเองฮะอันนี้
อ๋อวันนี้ผมขอดูหมดทุกอย่างเลยนะได้ไหมฮะ
ได้ฮะเราจะให้ดูทุกซอกทุกมุมทุกกิจกรรมที่เราทำอยู่
โอเคงั้นเดี๋ยวไปลุยกันเลย
ครับผม
ครับ
โคกหนองนาโมเดลเนี่ยมันก็ประยุกต์มาจากเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ย
อ๋อ
ซึ่งเป็นการแบ่งพื้นที่เป็นส่วนๆแต่ทั้งนี้ก็อยู่ในเรื่องของศาสตร์พระราชาคือการปลูกพืช3อย่างประโยชน์4อย่างนี่แหละมันเป็นแนวคิดของกรมการพัฒนาชุมชน
ครับ ครับ
ซึ่งใช้โครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อน
ครับต้องเรียกว่าโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับเป็นการ ขับเคลื่อนของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับมาสู่การปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมนะครับเพื่อให้ถือเป็นการดำเนินการเพื่อให้เกิดทางรอดของประเทศของคนไทย เป็นบันไดสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน นะครับซึ่งการทำเรื่องของโครงการโคกหนองนาโมเดลนั้นเป็นหนทางในการแก้ไขปัญหาวิกฤตนะครับในภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำเนื่องจากภาวะของโควิด -19 นะครับซึ่งเราได้นำหลักการของพระหลวงรัชกาลที่9นะครับมาประยุกต์ใช้นะครับเป็นการที่จะปรับเรื่องของพื้นที่ของการเกษตรนะครับให้เป็นการเหมาะสมนะครับเป็นการผสมผสาน
คุณลุงมานี่ครับก่อนที่มันจะเป็นโคกหนองนาโมเดลที่คุณลุงพาผมเดินมาเนี่ยก่อนหน้านี้เราไปเจอปัญหาอุปสรรคอะไรมาบ้างไหมฮะ
ปัญหาเยอะแยะน้องก๊อฟ
ครับ
การทำนาเนี่ยนะ
อืม
ทำไปมันก็ไม่พอจะกินไม่พอจะใช้
ครับ อืม
ทำได้มากก็เหลือกินแต่พอไปขายราคามันก็ตกต่ำ
อ๋อ
ดินเสื่อมสภาพเราเพราะใช้ทำนามานานสภาพดิน
ฮะ ครับ
มัน เหมือนกับมันหมดสภาพหมดปุ๋ยต้องมาใช้ปุ๋ยเคมี
ครับ อืม
ต้องมาเพิ่มต้นทุนการผลิต
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปเรียนรู้การลดต้นทุนการผลิต ปุ๋ยหมักเนี่ย
เออ
มันก็ทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์
อืม
นะเราใช้มูลสัตว์
ครับ
มูลโคเนี่ยมูลโคหรือมูลไก่ก็ได้ผสมกับเศษวัชพืชเนี่ยได้ระยะหนึ่งเราก็มาผสมกับปุ๋ย
ครับ
เนี่ยปุ๋ยคอกหลังจากนั้นเราก็เอาน้ำหมักคุณภาพสูงเนี่ยเทราดเข้าไปให้เกิดความชุ่มชื้นเพื่อ
นี่อ่ะเท
เพิ่มในการย่อยสลาย
เลย
เนี่ย
ครับ
โคกหนองนาเราเนี่ยในสถานการณ์โควิดเนี่ยออกไปไหนแม่ไหนไม่ได้เนี่ย
ครับ อืม
เราก็ปลูกผักกินเองลดต้นทุนการผลิต
ครับ
มีลดรายจ่ายในครัวเรือน
อ๋อ
ผักของเราปลอดสารพิษเพราะเราใช้ปุ๋ยที่เราทำเมื่อกี้เนี่ย
อา ครับ
เมื่อหมักได้ที่เราก็มาใช้ทำ
ในจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยมีแปลงโคกหนองนาอยู่ 192 แปลงนะครับบางแปลงก็ 1 ไร่บางแปลงก็ 3 ไร่นะครับก็เป็นขนาดสำหรับ ครอบครัวเดียวที่จะทำในเรื่องโคกหนองนาเนี่ย ถามว่าทำไมกรมการพัฒนาชุมชนถึงมาพูดเรื่องการขุดแปลง มันจะไปเกี่ยวกับ หน่วยงานอื่นเขาไหมกรมการพัฒนาชุมชนมันใช่หรือไม่ นี่เป็นคำถามที่ยอดฮิตในการถามว่าทำไมกรมการพัฒนาชุมชนข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนต้องทำโคกหนองนา จริงๆงานของกรมการพัฒนาชุมชนเป็นงานสร้างการเรียนรู้ด้วยการมีส่วนร่วมของประชาชน ภารกิจ เหมือนกับที่เขาพูดกันเสมอว่า สอนคนให้จับปลาไม่ใช่จับปลามาให้คนเอาไปกิน เนี่ยครับการสอนคนให้จับปลาเป็นภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชนก็คือสร้างการเรียนรู้
ลุงครับแน่นอนโครงการโคกหนองนานี่ไงหนองทำไมต้องมีหนองครับ
ที่จริงแล้วเหมือนปัญหาที่ลุงว่าแต่แรกไงตั้งแต่เข้ามาบอกว่าปัญหามันมีปัญหาน้ำท่วม
ครับ อ๋อ
น้ำท่วมทำอะไรไม่ได้ลุงก็ขุดดิน เอาดินขึ้นมาทำโคกในหนองน้ำแล้วก็เลี้ยงปลา เลี้ยงปลาเดี๋ยวดู
ไม่บ้า
มีเป็นแหล่งอาหารของเรา เนี่ยเห็นไหมปลาดุก
อา
นี่ตัวใหญ่ๆนี่แหละแหล่งอาหารของเรานี่คือการแก้ปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ทำนาไม่ได้ทำนาไม่คุ้ม
ครับ
เราก็เปลี่ยนซะ
อืม
จากนาก็มาทำหนองน้ำ
ขุดหนองทำโคกซะ
โคกเพื่อปลูกเดี๋ยวไปดูต่อ
อ่า หุย
โน่น
โคกหนองนาโมเดลนี้ เป็นโครงการที่เรามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะช่วยในชนบทนะคะให้มีแหล่งเก็บน้ำเพื่อการเกษตรเมื่อก่อนเพราะว่าปัญหาเรื่องการไม่มีที่เก็บน้ำนะคะมันเป็นที่มาของโคกหนองนาโมเดลของเรานะคะหนองก็คือเป็นแหล่งเก็บน้ำซึ่งจะปรับพื้นที่ให้ไปตามแปลงเป็นตามที่ดินที่เขามีอยู่นะคะเพื่อเก็บน้ำเพื่อการเกษตรโคกก็คือเอาไว้ปลูกพืชผักต่างๆรวมถึงปลูกป่าด้วยนะคะสิ่งที่เราเล็งเห็นความสำคัญของโครงการนี้คือแบบ เป็นทาง รอดของเกษตรกร แล้วก็จะมีเลือกครัวเรือนที่มีความพร้อมที่เราจะเข้ามาร่วมทำงานด้วยกันนะคะ ว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้ น้ำมีพอเพียงพอ และทำให้การเกษตรของเราเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มให้กับการสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะ
ป่าสามอย่างเนี่ยก็คือป่าไม้อนาคต
ฮะ
สักนี่
อืม
ตะเคียนเนี่ย
ครับ
ยางนาเนี่ยประโยชน์สี่อย่างประโยชน์อย่างสุดท้ายเนี่ยทำไมประโยชน์สี่อย่างเราได้กิน
นี่ ครับ
ได้ที่อยู่อาศัย
อืม
ได้ความร่มเย็น
ครับ
นะได้ธรรมชาติเนี่ยเดี๋ยวพอโตเป็นป่าปุ๊บเนี่ยนะก๊อฟเอ้ย
ต้นใหญ่เลย
โอ้โห ร่มรื่น สำหรับลุงแล้วไอ้ที่โครงการมันมาได้ถึงขนาดเนี้ย
อืม
ก็อยากจะขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปราจีนบุรีและสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองปราจีนบุรีและกรมการพัฒนาชุมชนที่ให้โอกาสลุงได้มาเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เยี่ยมเลยที่นาลุงเนี่ยเว้นว่างว่างเปล่ามาเป็น10
อืม
ปี 20 ปีน้ำท่วมมาได้โคกหนองนาเนี่ยอยู่ได้ทางนี่คือทางรอดของ
อืม ครับ ทางรอด
เกษตรกร
ครับแล้ววันนี้ผมต้องขอบพระคุณคุณลุงมานิตมากที่มาให้ผมเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลที่นี่แบบทุกซอกทุกมุมกลับไปผมจะเอาไปลองทำดู
ครับครับครับ
นะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณลุงมานิตมากนะครับขอบคุณครับ
ครับผ มครับ